I draw my blade once again.
ก็กลับสวัสดีชาวตะกร้าทุกคนนะครับก็อยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นการเปิดตัวของพี่แก พี่เลียวแล้วนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาอยู่ในป่านะครับช่วงนี้นะเกลื่อนเลย ก็ในส่วนของ skin ที่มีชื่อว่า Demonic Armor นะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าแล้วก็ดูสลิปอาร์ตของพี่แกนะครับไปแล้วใครอยากใส่ชิ้นส่วนก็ใส่กันได้นะแต่ผมอาจจะไม่ใส่นะครับรอบนี้เนาะ ไป
สู่ ROV
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นในส่วนของ
ฝากดูแลป้อมด้วย
Ryoma offlane นะจริงๆตอนนี้ก็อยู่ใน rank นะครับ Overlord ยี่สิบกว่าดาวนะครับยี่สิบเอ็ดดาวนะก็ไม่ค่อยได้ปั้นไปเล่นล้อ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปเล่นลองกับเพื่อนซะส่วนใหญ่นะครับ จาก passive นี่ส่วนตัวมองว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้าง สวยนะ
I am but a drifting shade.
แต่ผมไม่ได้ใส่ชิ้นส่วน skin นะครับสำหรับใครที่อยากใส่ชิ้นส่วน skin ก็ใส่เลยนะส่วนผมไม่นะ อืม การเดินเกม Ryoma มันก็ มีอะไรไม่ค่อยมากครับแต่จริงๆถ้า Ryoma สามารถกดดันเลนได้ก็ แค่ไม่ต้องออกจากเลนครับ ก็ยื้อไปอย่างนั้นแหละให้ offlane เขาไม่ออกจากเลนแล้วเรากดดันเลนเขาเรื่อยๆครับ ตัวละครเป็นเป็นตัวละครระยะกลางนะ อืม ก็ถ้าตายที่ผมเล่นขัดใจใครก็ขอโทษด้วยครับ บางครั้งบางจังหวะผมกด skill อาจจะต้องช้านะเพราะว่า
I walk a lonely road.
มันหน่วงนะมันก็เลยช่วยต้องช้าซะหน่อยนะ เห็นไหม นี่ครับตัวเราก็ประมาณนี้นะสามารถเดินกดดันเลนกันได้นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่นิดหน่อยเยอะนะ เอฟเฟกต์สวยปะ สวยนะสวยจริงๆนะ ถือว่าใช้ได้เลยอะ
Do you not hear the ghosts?
ผมเลยให้เก้า เก้าจุดห้านะครับ คะแนน ประมาณเก้าประมาณเก้าจุดห้านะ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้เลย เอฟเฟกต์ ก็โดยรวมถือว่า มันยังเป็นตัวละครที่ เอาไว้เคาน์เตอร์ตัวระยะที่แบบสั้นๆนะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะ ไป trade กับไบรอนได้ค่อนข้างยากนิดนึง ช่วงกลางเกม late game นะ
I've got a lot of blood on my hands.
แต่ถ้าแบบว่าช่วงต้นเกมนี้อาจจะ trade กับไบรอนได้เยอะนะครับแต่ตอนนี้เราเจอในส่วนของอาเลนนะครับ ก็เลยอาจจะมีโอกาสในการกดได้ค่อนข้างเยอะกว่า สมควรนะครับ อืม แล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนเขาจะรู้เวลาผมกดตี passive ด้วยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขารู้มากเลยจริงๆอย่างที่ว่าแล้ว Overlord นะ ฝั่งเราโดนเก็บไปก่อนนะครับแล้วก็ เก็บคืนได้ด้วยในส่วนของไบโอฮะไบโอเล่นดีนะ ไม่ได้แย่นะ
Ally has been
แต่เช สผมอันอะไรโอเซเวอร์แล้วสิ
Why can't I have nice things?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนผมเต้ รู้สึกง่วงนอน มีใครเป็นเหมือนผมบ้าง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
นอนไม่ค่อยพอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซึมเศร้าเลย ประมาณนี้ฮะ อาเลนก็จะเจ็บๆคันๆ จุดนี้ผมประหม่าอยู่ว่าผมจะพยายามเก็บ creep ดีไหมนะ
I walk a lonely road.
แล้ว ก็ช็อตนี้ก็คือป่าเราตายใน blue นะครับ ผมก็พยายามที่จะเดินไปหานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม เพราะลิงผมคิดว่าน่าจะออกไปพุ่มเล็กกันละ เดินมาไม่น่าทันนะครับ อืม ประมาณนี้ เพราะอเลนเขาเดินมา save นะ สังเกตดีๆจากเมื่อกี้นะครับ อเลนเขาเดินมา save นะ
Do you not hear the ghosts?
นี่ผมตี passive นะ แรงนะครับ จริง โดนเวทออฟอิซานางิเต็มเต็มข้อนี่แรงมาก ultimate skill แล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช้ได้เลยนะ อย่างที่บอกไปครับ Ryoma มันสนุกนะ จริงๆคือมันเป็นตัวละครแบบ ตัวละครแบบใจเย็นค่อยๆแทง แต่บางจังหวะต้องแทงไวนะครับ แต่ว่าจังหวะ burst จะมี จังหวะในการเล่นอยู่นะครับ
I've got a lot of blood on my hands.
พอสมควรเลย คิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่
An ally has
น่าเล่นน่าเรียน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มีจังหวะผมตี passive นะ ตี passive เสร็จกดสองเลยนะครับ ไม่โดนเขาเขาไวมาก
I am but a drifting shade.
เหมือนแสงสว่างกับความมืดเขาสู้ด้วยกันเองจริงๆนะทีมนี้ใช้ได้นะจริงๆอืมฝั่งอะไรนะหมาป่าเหมันไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อืม มะนาว มะนาวเฉย เราเก็บในส่วนมังกรไม่ได้นะครับ
I walk alone.
ก็เราค่อยๆฟาร์มค่อยๆแบบตี creep
ดู buff ฟ้าให้ที
แทงคนนะครับ คือ Ryoma มันมีไม่ค่อยไม่กี่อย่างนะ มันจะมาแบบว่ามาวัดกันจริงๆ คือ Ryoma เวลาเล่นนะครับ เวลาวัดกันจริงๆอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เขาจะวัดกันตรงที่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เรากดดันเลนได้เยอะมากแค่ไหน ครับตัวละครมันเป็นตัวละครกดดันเลนนะ
Do you not hear the ghosts?
อืม แล้วมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเพื่อนเติมเราอ่ะ หรือแบบทำ teamfight อ่ะ หรือเราช่วยเล่นกับเพื่อนนะครับ มันจะเก่งมาก เป็นตัวละครเติม teamfight โหดนะครับ Ryoma เป็นหนึ่งตัวนะ น่ารำคาญด้วยนะ จาก ใจ
Why can't I have nice things?
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประมาณนี้ครับให้ผมค่อยๆกดนะ จริงๆ เขาพยายามที่จะไม่เข้าสุดนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สังเกตดีๆนะ
An enemy has been defeated.
ลิง มานะ ครับ แบบนี้ ที่ผมค่อยๆแทงเพราะมันค้างนะ ต้องขอโทษเพื่อนด้วย เก็บในส่วนของลิงไม่ได้ครับ ช็อตนี้นะ อย่างที่บอกครับ เวลาเราเล่นเร็วมาเราต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นเลยอ่ะ แบบบางครั้งมันพลาดแล้วมันยาวนะครับ มันเป็นตัวละครแบบ เราต้องเล็งนิดนึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม เมื่อกี้ผมก็พลาดนะ ผมโดนยกตอนผมกดอันตินะ ไม่เป็นไร พอได้อยู่
I've got a lot of blood.
คีปมาผมลืม
ป้อมเลนมังกรของเรา
เนี่ย
ถูกโจมตี
ถึงจังหวะกด Blade of Izanagi ป่ะ
ระวัง
ผมจะมีช่วงหน่วงนิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งที่เราเข้าไปกดมันแบบว่ามันในนี่เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมก็กดรวมนะครับ ใน dark อะไม่ใช่หรอก ป่าเหมือนจะเห็นแล้วนะป่าอยู่กลางนะครับ คนนี้เป็นเพื่อนนะครับในเกมนะ ก็เลยเชิญมาด้วย ส่วนน้องก้าเล่น roam เช่นเคยนะครับ นี่ครับ roam ส่วนตัวผม เพื่อนผมเองอะ อืม
An ally has been defeated.
ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Ryoma นะ ในแพทปัจจุบัน ส่วนตัวใช้พลังแฝง Forest Wanderer นะครับ ผมไม่ใช้ Curse of Death นะ ผมไม่ได้กะแบบว่า
Hear the ghosts.
มา burst เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะ ผมแค่มีจังหวะ surprise motherfucker นะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเขาโดนมันจะเจ็บปวดแค่ไหนนะ ตอนนี้เราเจอโตโร่มารับ wave นะครับ ถ้าสังเกตดีๆคือเหมือนเขาจะส่งคนมารับ wave แล้วนะ เพราะว่าเลนล่างเราแตกหรือเปล่า อืมเอ้ยยังไม่แตกนี่เหลือนิดนึง ผมมองไม่เห็นป้อม เริ่มมันปิมๆแต่เขาส่งโตโร่มารับ wave นะครับ
Why can't I have nice things?
เหมือนเขาจะรู้ว่าโตโร่มันกดดันเลนในส่วนของ Ryoma ช่วงต้นเกมได้นะ เรายังไม่มีในส่วนมุรามาสะนะครับ เดี๋ยวผมขัดเขานะ <laughs> ไง หลายรอบแล้วเขาเขาหลายรอบกับผมก่อนนะ ผมไม่ผิดนะเว้ยจริง
Ultimate.
นี่ผมแทงไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าเขาติด passive นะ ติดขึ้นสามห้าเปอร์ป่ะ เห็นป่ะ มันดี โอ้มันน่ารำคาญเกิน ส่วนอาเลนแล้วก็ไปเล่นเลนกลางครับ เพราะเขารู้ว่ายังไงเขาอยู่ในเลนนี้ก็โดนกดครับ แต่ยังไงเขาต้องกลับมาดี ครับ
I walk a lonely road.
ผมบอกแค่นั้นแหละ โอ้ผมเริ่มเกลียดโตโร่จริงๆผมต้องกดโอฟหลบอ่ะจริงๆไม่งั้นโดนแน่ แม่จ๋า
รวมตัว
ดูมันเล่น จะตีเพื่อนผมเข้านะครับ คือผมบอกให้เพื่อนกดอันติยับไปเลยนะ อืม โตโร่มันห้าวมากจริงๆ บอกให้
Shut down. An enemy
ในส่วนนี้เพื่อนผมเก็บไปได้นะครับ แล้วเราก็แลกคิวกันนะ แต่ผมน่าจะโดนนะครับ มาพลาดท่าอย่างนี้นะ ลิงมานะ ส่วนตรงนี้กล้าพยายามยื้อไฟนะครับ เราจะไม่ตัดในช่วงที่เรา analyze yourself หรือตายนะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เพราะว่า ทุกเลนสำคัญหมดนะ เราจะได้เล่าในส่วนของเลนกลางนะ เลนกลางจะเป็นไบโอรับ wave นะครับ ส่วนเพื่อนผมมัน analyze yourself ในส่วนของอาเลนไปแล้วครับ เพื่อนผมพยายามสู้นะ สู้ขาดใจเลยแล้วนะ
An ally has been
ล้ม ตัวลิงเบิร์ดนะ มันแรงแล้วครับลิง
Mean Chung Horan Yi Wing.
มันแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น jungle ด้วยนะ damage ไงก็เหลือ เนี่ยเท่ปะ คิวหนึ่งนี่คือแบบเวอร์วังมาก พอกดเวทเอาอีซานางินี่คือแบบเต็มจอ
I am but a drifting
มันแบบมันจริงๆนะใช้ skin เนี้ยใช้ได้เลย อืม ถือว่าโอเคครับใช้ได้ ผมชอบนะส่วนตัวผมชอบนะ skin นี้เอฟเฟกต์ค่อนข้างดูเวอร์วังเลย
Be fired my way.
ปล่อยเลนล่างนะครับ ช่วยในสองไวโอนะ ก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยในเกมเนี่ยเขาจะพยายามที่จะ trade กันให้เป็น trade ระยะสั้นนะครับ คือทำไมถึง trade ระยะสั้นรู้ไหม เพราะด้วยความที่ trade ระยะสั้นเนี่ยเวลาปิด
Do you not hear the ghosts?
job ได้ครับมันจะได้ป้อมครับ เป็นข้อดีของการ trade ระยะสั้นนะแต่การ trade ระยะยาวคืออะไรการ trade ระยะยาวคือมันมีโอกาส snowball นะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้เรา snowball ไหมก็
Team has destroyed a tower.
เกมทรงนะ ถ้าเป็นเกม snowball มันจะไอ้นี่กว่านะครับ ช็อตนี้ผมเห็นลิงนะครับเขาเดินตัดมานะ ตรงแม่น้ำนะ
I've got a lot of blood on my
เราแทงไปเลยนะครับโดนก็คุ้มไม่โดนก็เสียนะครับ เลี้ยงได้ครับ ได้บอกให้ นี่ก็ พยายาม trade นะครับ
Has been
แล้วก็เก็บมาในส่วนของเลนนะครับ
defeated an enemy.
คือด้วยความที่เป็นเรียวมะ offlane เนี่ยกับเรียวมะป่าเนี่ยผมบอกเพื่อนว่า
Your team has destroyed a tower.
เวลามึงกดฮิว มึงช่วยบอกกูได้ปะ ไอผมบอกกับเพื่อนอย่างนี้เลยนะเพื่อนเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะผมลง rank กับมันก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะเพื่อนผมไม่ค่อยพูดหรอกเวลากดอะ <laughs> แล้วมันจะเงียบไปนะแล้วช็อตนี้ผมโยนไง เออ flicker ไปหาเขาเขา flick นี้
An ally has been defeated.
จบละ
Your team has destroyed a tower.
นี่คือ จะคนโยนนะ ค่าหนังค่าเขาเลย ไวโอบอก อย่างนี้ใครซวย ขอโทษครับ ซึมเลย ผมโดดไปเพื่อนผมโดดตามเลยไปคู่เลย อันนี้คือที่มาหาเขาว่าไปไหนไปกันนะครับทุกคน ก็อย่าทำนะ ก็ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นในส่วนเฟลิวนะครับขึ้นไม่ทันหรอกจริงๆเกมจบก่อนนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นเร็วมากนะ ถ้าแบบเราไม่พลาดบ่อยก็ ไม่เป็นไรสกอร์เราเป็นในส่วนของ สามสอง นะครับ อืมก็ถือว่าโอเค ไม่แย่อะไรตอนนี้จบไวนะครับ อย่างที่บอกไป
Enemy has been defeated.
ลาดเก็บในส่วนของลิงได้นะครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนปลด ulti ไปเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นจังหวะไล่อะ เราก็เก็บไปในส่วนของโตโร่ครับ มันเห่า นี่ผู้ทัก
Have defeated an enemy.
ผู้พวกลิ แล้วก็ช็อตนี้ก็เป็นช็อตในส่วนของการขึ้นบ้านนะสังเกตดีๆช็อตขึ้นบ้านเนี่ย เราจะพยายามเดินแบบว่าเกาะกลุ่มกันถึงแม้มันจะมีอาเลนนะครับ
I walk a lonely road.
แล้วดูไบโอผม เฮ้ยไบโอรีบเกิน เดี๋ยวเพื่อนผมคำไฟนะครับ เพราะว่า จะตัดจะให้คีปมันมาชนเร็วๆนะครับ ผมก็ตีบ้านเดียวแล้ว ก็ตีคน เขาก็มานี้กันในส่วนของ Ryoma ในแพทปัจจุบันนะครับ ถ้าถามว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมมันก็เล่นได้นะจริงๆอ่ะ มันยังเล่นได้อยู่ครับ ตัวมันก็ยังเก่งอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับขอโทษนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอาเรนในแพทปัจจุบันไม่ใช่อาเรนสิ Ryoma นะ คร่าวๆก็ประมาณนี้
Weight of my past.
ก็ประมาณนี้กันนะครับ ด้วยความที่อาเรนก็โดนกดดันเลนเยอะนะครับมันก็เลยอาจจะแพ้เลนในส่วนของ Ryoma นะครับ ถ้าเขาได้ฟรีเราก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เราฟรีเขาไง ตัวมันกดได้อะตัวเรามันกดได้อยู่หรือจริงๆ อืม ก็ก็ประมาณนี้นะครับนะครับในส่วนของ Ryoma นะ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ โนบาระนั่นเองนะครับก็เลยส่งไบโอนะ ไอเทมเราก็จะประมาณนี้นะครับมันจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากนะก็เดบิเจอร์ Spear of Long นะครับแล้วก็ในส่วนมุรามาสะนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นโบเคนก็ได้นะครับจาก spear ได้หมดนะครับ ก็ผมจะเอาลด cooldown อ่ะก็ในส่วนประมาณนี้นะ อืม
I am my own master.
ก็โดยรวมในส่วนของ skin ที่มีชื่อว่า Demonic Armor นะครับธีมนี้สวยค่อนข้างสวยนะส่วน Sinestrea เดี๋ยวค่อยรอเล่นกันละกันหลังจาก skin collab มาเนาะ อืมเพราะ Sinestrea มาพร้อมกันพร้อมหน้ามาวันที่หนึ่งพร้อมกันเลยแหละ อืมโดยรวมก็ถือว่าสวยนะ ส่วนชุดแต่ง ใครอยากใส่ก็ใส่นะครับสีก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะถือว่าโอเคเลย เอฟเฟกต์โดยรวม ตอนแรกไม่คาดหวังว่าเอฟเฟกต์จะสวยขนาดนี้อืม รวมสักเก้า เก้าจุดห้าเก้า แล้วกันถือว่าดูดีเลยครับ ก็คร่าวๆมานี้กันนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจให้ทำคลิปได้ครับส่วนจะเป็นคลิปเดียวจากนั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้แค่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันถ้าใครอยากให้ผมลง rank บ่อยๆเดี๋ยวผมว่าทำบ่อยๆกันละกันแต่ลง rank อ่ะ ชนะง่ายเกิน ถ้าเราไปเล่นโหมดความมืดเราอ่ะ มันจะมีความสุขกว่านี้ <laughs> เพราะว่าได้คอนเทนต์ <laughs> ไปครับแล้วเจอกัน จับไปดูรูปสปาร์ตของพี่แกนะครับไป นี่อย่างเท่